สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูโยเกิร์ตโฮมเมดค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ตัวโยเกิร์ตเนี่ยจะออกมามีความเนียนนุ่มแล้วก็ละมุน แต่ว่ารสชาติเนี่ยจะเปรี้ยวกว่าโยเกิร์ตต้นฉบับค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะใช้เพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้นค่ะ ก็คือโยเกิร์ตค่ะ ชอบรสไหนก็เลือกรสนั้นนะคะ 100 มิลลิลิตร แล้วก็นมจืดค่ะ 500 มิลลิลิตรค่ะ วัตถุดิบก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเราก็จะไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากนำนมนะคะมาเทใส่หม้อ แล้วเราก็จะนำนมเนี่ยมาตั้งไฟอ่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่านมก้นหม้อเนี่ยเขาจะได้ไม่ไหม้ค่ะ พอนมของเราเนี่ยเริ่มมีความอุ่นๆร้อนๆ มีควันขึ้นเล็กน้อยนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เมื่อยกลงจากเตาแล้วนะคะ เราก็จะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมีความอุ่นๆนะคะ คือเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยถ้าหากว่าร้อนเกินไปเขาก็จะตายค่ะ แต่ว่าถ้าเย็นเกินไปเนี่ยเขาก็จะเติบโตได้ไม่ดีพอค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราเลือกนมที่อุณหภูมิอุ่นแล้วนะคะ เมื่อนมของเราอุณหภูมิอุ่นดีแล้วเนี่ย เราก็จะเทโยเกิร์ตตัวต้นแบบของเราลงไปค่ะ ถ้าหากว่าเราชอบรสไหนก็สามารถเลือกรสนั้นได้เลยนะคะ หลังจากเทโยเกิร์ตลงไปแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ไม่มีเป็นเม็ดเป็นก้อน จากนั้นเราก็จะนำเขามาเทใส่พิมพ์แบบนี้ค่ะ จะเทใส่พิมพ์หรือว่าถ้วยแก้วก็ได้นะคะ เอาตามที่เราสะดวกแล้วก็หาได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาค่ะ เมื่อปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำตัวโยเกิร์ตของเราเนี่ยมาพักไว้ในกระติกน้ำแข็งค่ะ หรือว่าถ้าใครมีกล่องโฟมก็ได้นะคะ เรียงเขาลงไปแบบนี้ค่ะ เราจะพักเอาไว้ข้ามคืนนะคะ หรือว่าประมาณ 4-6 ชั่วโมงค่ะ เขาก็จะเริ่มเซตตัวเป็นโยเกิร์ตนะคะ ปิดฝาทิ้งเอาไว้ค่ะ เมื่อเขาเซตตัวดีแล้วเนี่ย เราก็นำเขาออกมาแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นต่อค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ค่อยนำมาจัดเสิร์ฟค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของโยเกิร์ตที่เรานำไปแช่เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความเนียนแล้วก็นุ่มอยู่นะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างจะเนียนนุ่มมากๆเลย เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูโยเกิร์ตของเราในวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากด้วยวัตถุดิบเพียง 2 อย่างเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ